สวัสดีครับ ผมนายวัฒนชัย คำห่อ รหัส 613 110 1022 เอกรัฐประศาสนศาสตร์ ในวันนี้ก็จะมานำเสนอ มลพิษในชุมชน ค่ายอภัยวิรักษ์ จังหวัดพัทลุงครับ เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านี่เป็นกองขยะมูลฝอย สถานที่ก็คือค่ายอภัยบริรักษ์นะครับ
ด้านผลกระทบ 1. อากาศเสีย เกิดจากการเผาขยะกลางแจ้งก่อให้เกิดควันและสารพิษทางอากาศ ทำให้คุณภาพอากาศเสื่อมโทรม 2. แหล่งพาหะนำโรคเกิดจากการกองขยะบนพื้น ทำให้เกิดแหล่งเพาะพันธุ์ของหนูและแมลงวันเป็นต้น 3. เหตุรำคาญและความไม่น่าดู เกิดจากการเก็บขนขยะไม่หมด รวมทั้งการกองขยะบนพื้นส่งกลิ่นเหม็นรบกวนประชาชน และเกิดภาพไม่สวยงาม ด้านแนวทางป้องกันและแก้ไข 1. กำจัดขยะมูลฝอยอย่างถูกหลักวิชาการ เช่นการเผาในเตาเผาขยะ การฝังกลบอย่างถูกสุขลักษณะ และการหมักทำปุ๋ย เป็นต้น 2. การแยกขยะเพื่อลดขยะที่ต้องนำไปกำจัดจริงๆ ให้เหลือน้อยที่สุด 3. ให้ความรู้แก่ประชาชน ในเรื่องการจัดการขยะอย่างถูกหลักวิชาการ 4. รณรงค์และประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนเข้าใจและยอมรับว่าเป็นภาระหน้าที่ของตนเอง
ครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ